สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Dante's inferno กันอีกครั้งนะครับผมมา part ที่แล้ว อัด ไว้ตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ ต่อจากความเดิม part ที่แล้วลงนรกมาเรา จะไปประตูนรกกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ง่ายเลย ไปตายลง สิสำรวจว่ามันมีของเปล่า ผมว่าจะพูดไม่ค่อยชัดนะเจ็บลิ้น ลิ้นน่าจะเป็นร้อนใน มันก็เลยอาจจะแบบว่าพูดไม่ค่อยชัดสักนิดนึง โอเคเติมเลือด ดีมาก ตายลงไป ไปดันเต้เส้นทางอีกยาวไกล มันก้อนละวอมากเลยอ่ะ แต่คือว่ามันจะฟันไม่ได้ มันโดดเกาะได้อย่างเดียวไม่เป็นไร ไปลุย มาที่หมายแล้วโดยสวัสดิภาพ
Through me, the way to the city of
อันนี้มันพูดว่าอะไร
Through me, the way to
อันนี้มันเหมือนว่าเป็นเรือป่ะ แต่มันเป็นเรือที่มีหน้า
and in all hope.
เรือที่จะพา ไม่ใช่เด็ก หรือเปล่าวะหรือมันเป็นเรือที่จะพาพวกเหล่าดวงวิญญาณไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปปรโลกปะมันก็อยู่ปรโลกอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยว เพราะว่าเสียงมันเบา โอเคเสียงเป็นประมาณนี้พอ อาจจะพูดมากมันก็ได้เจ็บลิ้น นิดหน่อย ผมต้องขออภัยด้วย เจ็บลิ้น คือมันเจ็บลิ้นจริงๆอะ งั้นพวกมึงก็มาระบายให้กูหน่อยแล้วการติดสัตว์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลบ ฟันฟันฟันมานี่ เสียบลงไป มาประหารชีวิต ลบ ลบลบโอเค มานี่มานี่ดิมาคุยกันหน่อยดิ ขอทัสหน่อย สังหารแม่งเลย ยังสะใจเหมือนเดิม รถ ไอ้ยะถึงด้วยเว้ย หูสิว มันมีของให้เก็บไหม นอกจากเลือดอะ ไม่น่ามีนะ ก็ลงไป จะโดนแบนหรือเปล่าผมยังไม่รู้ <laughs> โอเค เนื้อหาเกมนี้คือสุดโต่งมาก มันเล่าถึงกับ พวกศาสนาพวก เจ็บบาปอะไร ทั้งสิ้นที่ไม่เกี่ยวกับคัมภีร์ไบเบิลอ่ะ เฮ้ย เอ้ยแม่งบล็อกไปแล้วเด้อ บล็อก เอ้ย ฟันมาดิ ซัดลงไป เอสซัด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 เอาบล็อกได้เอามานี่ บล็อก เคาน์เตอร์ไม่ได้แดก บอกเลยว่าขี้ มันอัพได้ไหม อัพยังไม่ได้ เฮ้ยอ๋อมันอัพได้แล้วนี่ ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ เวรละ ไม่เป็นไรมีนี่กางเขนศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวกู ไปไหนไม่ทราบ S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  ลบ สี่เหลี่ยมมึง มาให้กูเชื่อหน่อย งานโคแพะเอ้ย เอ้ยลงนรกซะมึงก็อยู่ในนรกอยู่แล้วดีกว่า ประหลาดแท้ๆอ๋อหมุนพิดาน เราหมุนด้านนี้ เราต้องฟันตรงนี้ใช่ไหม โอเค มันสุดแล้วไม่เป็นไรตบตบตบ ถึงละ save ไหมไม่ขอ save แล้วกัน จะลุยต่อเลยยาวๆ นั่นแหละ ดูเลือดไปเก็บเลือด เราจะมา นี่กันโอ้โห ไม่ให้กูเดินสะดวกเลยไอ้สอง นั่นแหละมานี่มานี่มานี่คุยกันหน่อยดิ shake hand หน่อย มาจับมือหน่อย มานี่ไงฟาดลงกับพื้น มานี่ดิ จมลงไปใส่ตุด จะมาเคลียร์แล้วหนาวะนะ เอาแม่งมีตัวเสยเอ้ยตบตบตบ กางเขนตียุงกางเขนตียุง ตีไว้ มันจะเยอะไป เดี๋ยวนะ ไอเกมนี้เล่นประมาทไม่ได้เลยประมาทคือตายเลย มานี่ มานี่ ทุ่มลงไปฟัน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 นั่นแหละ จบไหม โอ้ยไม่จบว่ะตัว เป้งมา เอาฟันไม่ถึง <laughs> เอา ทำไมฟันไม่ถึงจ้า ลบ ตบตบไม้และยุง ไม้และยุง ไม้และยุงไม้และยุงตบตบ ฟัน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  พุ่มลงไปแทงอื่นซะด้วยตอนนี้ ลบ บอกเลยว่า easy ง่ายๆมันไอ้เหี้ยไอ้โดน ให้ลงไปซับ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  โอ้โหไม่ตายด้วย มา ขอหน่อย เอาหน่อยเอ้ยประหารชีวิต นั่นแหละลงนรกใส่ตุด มันก็อยู่ในนรกอยู่แล้วนี่หว่า ขอโทษนะผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัด ลิ้น <laughs> เป็นแผลเป็นแผลจริงๆ นี่อะไรลอสโซ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
Wait! His own people gave him up!
อันนี้ทำบาปอะไร ปล่อยแล้วกัน เดี๋ยว balance skill ไม่ได้ ต้อง balance skill โอเค ดึง เปิดประตู เกียร์เปิดประตูแม่งยังโหดเลย เอาเคียวงัดเลย มันต้องขนาดไหนเนี่ย
By all that is holy,
มาทับ ซี
I vow to forsake all pleasures of the flesh until I return from this noble crusade.
โอ้ น้ำโม เดี๋ยวผมขอสารน้ำโมแป๊บนึง
I gave myself to you because I know you will be faithful to our love.
โอ้น่าเกลียดอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเรื่อง flashback เกี่ยวกับดันเต้ ตัดมา cutscene นี้ได้
You should have been true to this sweet young thing.
โอ้โห ดูสิ ไข่มา
Instead, it's me who gets the prize.
Let her go.
เฮ้ยปล่อยเธอไปอิสระเลย ดิ
Not for long.
ได้โปรด โอ้ยฝันไป เถอะ
I belong to him now.
You've only yourself to blame.
แกนี่นะยังจะโง่เขลาอยู่เลย
Holy warrior. You don't deserve such a faithful,
แกจะทำอะไรได้ล่ะ
pious young lady.
เพื่อคนรักกูไปล่ะ ฝ่านรกจริงๆทำไมมึงไม่ถือลูกซองวะนันเต้เอ้ย ลบ หานี่ นั่นแหละ ลบ ฟันฟันฟัน พุ่งลงไปซับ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  ซับยิงหกคิดว่ะ มาดิ ขอซับหน่อยนั่นแหละสวย เอาอีกจับเกลียวเอารัวๆ จับ เกลียวซะ นั่นแหละ เอ้ยล้มเฮ้ยแม่งสองตัว เดี๋ยว ทีละตัวทีละตัวอย่ามาเยอะ เอ้ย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 ลบ เอ้ย ไม้เลยยุงไม้เลยยุงไม้เลยยุง นั่นแหละเข้าไป เอาแม่งล็อกลบ ซัดไปหนึ่ง แม่งเยอะว่ะ โอ้ยทำไมมันเยอะวะ อืดโอ้ยเหี้ย เอ้ยลบอืดจังวะ ตายเหรอไอ้สัตว์ มึง เอ้ย จับสี่เหลี่ยมมึง ขอเชือดคอหน่อย ขอเชือดคอหน่อย ขอเชือดคอหน่อยวู้ฮู้ โอเค อัพได้แล้ว เอ้ยทำไม skill นี้มันยังอัพไม่ได้อีก อัพเนี่ย กวาดลาน เหลือเท่าไหร่เหลือ 1,000 เหลือ1,300โอ้ยไป หมาเขียวน้อย ทิ่มลงไปนั่นแหละ จับ สี่เหลี่ยม เชือดคอหน่อยเชือดคอหน่อย นั่นแหละสวย หมดไหม หมดว่ะ โอ้หมดแล้ว save ไหมยังไม่ต้อง save จะลุยยาวเลย โอเค เพื่อแทนกับ เพื่อทดเวลากับ ที่หายไป ไป cutscene
You there,
โอ้ยหยุดตรงนั้นเลย
stand aside from those that are dead.
ที่นี่สำหรับคนตายเท่านั้นเว้ย
Where is Beatrice?
โอ้ยเบเทสอยู่ไหน
She made a very foolish wager.
เธอเป็นคนที่โง่เขา มากๆ
Take me to her! My life,
ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้
my soul for her return!
ปล่อยให้เธอมีอิสระ
You fool,
เจ้ามันโง่
those belong to us.
เจ้าไม่เคยรู้อะไรเลย ตัดเชือก หากรู้หรือไม่ กูก็ยังเกาะได้เหมือนเดิม เอ้ยบินไป เดี๋ยวแวะก่อนแวะก่อนแวะก่อน แวะเก็บก่อน ต้องขึ้นไปข้างบน นี่ไง เอ้ย คนรู้ว่า นั่นแหละ ได้แหละเอาแค่นี้แหละ มันคืออะไรผมไม่รู้นะผมเล่นไม่เคยจบแล้วก็ไม่รู้ว่ามัน เก็บแล้วมันเพื่ออะไร แปลก เดี๋ยวนะ มาเรามาเคลียร์ก่อนเราไม่รู้เราไม่สนเรื่อง พอเรื่องผมยังไม่ได้ไปหาอ่านเลย ถ้าผมหาอ่านแล้วผมก็จะทำความเข้าใจกับมันง่ายกว่านิดหน่อย ยังไม่ต้อง save ดูยาวๆ พามอะไรผมไม่สนว่ามึงจะพามอะไร กูจะฟันทิ้งให้หมด กูจะฟันทิ้งให้หมดไม่สนด้วย เฮ้อเดี๋ยวเก็บของอ่ะ มานี่ มา flashback แล้ว flashback เยอะจริงๆ
Your Immaculate Father hereby absolves you of all your sins.
เพื่อรับ ใช้ต่อ
Is it true he can absolve our sins without confession?
พระผู้เป็นเจ้า
Would a bishop lie?
Promise me you will protect Francesco.
โอ้อันนี้
You will protect Francesco.
มันแปลว่าอะไร
Promise me. Promise me.
I will protect your brother like he is my own.
ข้าปกป้อง ข้าจะปกป้องพี่น้องของข้า I feel อะไรวะ I feel protect brother เปล่าวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ
No happy Elysium.
ไป
So beautiful.
คือสวรรค์ไปซะ ไม่ต้องพูด โอเคเรียบร้อย มานี่ปีนนี่ เอ้ย เจ้าลงทำไม มันมีของให้เก็บไหมอ่ะผมอยากรู้แค่นี้ ไม่น่าใช่ เดี๋ยว มีของเก็บไหมผมอยากรู้ เออไม่น่ามีเว้ย ไม่น่ามีไม่เป็นไร ไปยาวๆคราวนี้ผมอาจจะพูดน้อยหน่อย ลิ้นเป็นแผลอยู่ แต่ผมก็ต้องตามทุลัง เอาโปรเจกต์นี้ให้จบ มีคนบาปของอะไร ไม่รู้แหละไอ้ที่รู้มึงเป็นเหยื่ออะไรต่อไป fuck yeah จับเฉือนคอ จับเอาเฉือนอีก ต้องมายุ่ง จับเอาเฉือนอีกเอาตาย จับ เฉือนคอเอาให้หมด ลบ เฮ้ยไม่เจ็บ มาแล้วยุ่ง มาแล้วยุ่งมาแล้วยุ่ง มาแล้วยุ่ง พุ่งแม่งเลย ลบ 1 2พุ่งลงไป พุ่งรอบสอง มานี่มาเขียวเขียว พุ่งลงไป 1 2 3 1 2 3 4แม่งใน5ฮิตเองบล็อกได้หมดเลยไอ้เหี้ยไม่โหไปแล้ววะ เอาเซ็ตสี่เหลี่ยมกูขอเชื่อตัวนี้ก่อน มันโคแพะมันโคแพะเอาไปทำซุป เอ้ยโอ้โห เรียบร้อย มา อีกตัว กัดตาโหลแพะ อัปเกรดก่อน อัปเกรดได้ยัง เวล2จะหมุนกลางอากาศได้อันนี้เพิ่มเลือด หรือเปล่าวะ ผมอ่านถูกปะอันนี้น่าจะเพิ่มเลือด 1,500 อ่ะลอง ไม่รู้ว่าใช่ปะ เออว่ะเพิ่มเลือดจริงด้วยทำให้เลือดยาวขึ้น ก็สวยสิครับ ทีเนี้ยก็ยืนบวกอย่างเดียวแล้วหมุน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  จับ วกทิ่มลงไป ทุบตับตับตับ เหี้ยแมงวันมา ตบ ตบตบตบไม้ละยุงไม้ละยุง ตบ จับ สัตว์คอ เอ้ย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  แม่งโอ้ย เฮ้ยเกิดไปไหนวะ พุ่งไป นั่นแหละ1 2 3เอ้ยฟัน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  จับสี่เหลี่ยม มา รัวโอ้รัวโอ้รัวเอ้ย หมดยังหมดแล้วนะ ไม่หมด เจอตัวเบ้งว่ะ มึงเป็นตัวอะไร ตัวอะไร ตัวเดิมเลยนี่ สรุปมันเป็นตัวอะไรอ่ะมันคือแพ้ปะ ไม่รู้อะไม่รู้แหละ สู้มันก่อน ฟันตัดขาเหมือนมัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยลบ ไหนเลย ลบ โดนอีกแล้ว1 2 3โอ้ โอ้ สู้ยากเย็น อ่ะไม้แล้วยุงไปเอาไม้แล้วยุงไปมันจะตอนท้ายเปล่าวะ ฟัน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  จับ มานี่ สี่เหลี่ยมหลบ ยืด สามเหลี่ยม หลบโอ ทิม กายของกูกูยึดแล้ว พ่นไฟได้เหรอ ปกติถ้าพ่นไฟมันไม่เคยโดนเลย กระทืบลงไป ทุบ ไม่ต้องยืนอยู่เฉย อ่ะยิงกูมั่งล่ะ กด R สิ มาคุยกันหน่อยสิ ข้ามอะไรไว้เยอะฮะ บอกกูผ่านไปแล้วเหรอกูจะทำระบบนิเวศนรกพังนั่นแหละ สัตว์ เอ้ย ดึงหัวมันออกมา โอ้ ขว้างทิ้งไปเลย โอ้ เรือจะชนแล้ว เรือจะชนแล้ว มันมีหัวน้ำแล้ว โอเคครับซีปีนอย่างเดียว ผมวางจอยได้เลยมันปีนอย่างเดียว มันเข้าคาซีนอย่างเดียว ต่อไปปีนยาวๆ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเล่นบนใน Xbox 360เนี่ยมันก็ cutscene นะ มันก็ไม่ให้เราปีนกัน PSP ก็เป็นอย่างนั้นเลย ไปวิ่งยาวๆ ไอ้ยะ จับ โอ้โห ถึงฝั่งโดยสวัสดิภาพที่โดยสารแล้ววะ ลิมโบ โอเคครับผมขอ save ก่อน เอาล่ะทุกคนอย่าลืมชอบกันไลค์แล้ว Subscribe นะครับผม ขอตัด part เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันครับทุกคน